สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวนะครับจาก FIX INK Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีนะครับทำไฟล์จากโปรแกรมเครื่องตัดนะครับ Create หรือเป็น รุ่นนะครับรุ่นเครื่องตัดก็คือ Cameo วี สาม วี สี่ วี สอง ต่างๆนะครับ กรณีที่เราจะต้องการนำทำไฟล์ไปตัดกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ เช่นโปรแกรม RIP นะครับ โปรแกรม Maintop หรือโปรแกรมอื่นๆที่ไม่สามารถสั่งตัดจากตัวโปรแกรมได้นะครับสำหรับ Cameo นะครับ เครื่องตัดยอดนิยม Auto Mark นะครับ ก็ปกติก็ต้องตัดกับตัวโปรแกรม Create ตัวนี้นะครับ หรือ ซื้อปลั๊กอินเพิ่มก็สามารถตัดกับ เอ ไอ หรือ CorelDRAW ได้นะครับ แต่ว่าใช้กับโปรแกรมของเขาจะทำได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ ต้องสิ่งที่ต้องมีก็คือเราต้องมีโปรแกรมนะครับ Acrobat Reader ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ของฟรีนะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมนี้เสร็จนะครับ เราเข้าไปดูที่ตัว printer นะครับ ตัวนี้นะครับ Printer Device and Printer นะครับ ก็จะมีตัว Adobe พี ดี เอฟ ขึ้นมาเป็นเครื่องปริ้นรุ่นหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วคอมพิวเตอร์ของเราก็อาจจะมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ต้องโหลดมานะครับ ที่ไม่ใช่ของฟรี ถ้าเป็นของฟรีมันจะไม่ขึ้นตัวนี้ให้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดตัว Create ขึ้นมานะครับ เป็นโปรแกรมตัดนะครับ ปิดงานที่ค้างนะครับ เราก็ไปที่การออกแบบก่อนนะครับ ก็คือตั้งค่าของ ตัว ชีตที่เราจะ สั่งตัดนะครับ ก็คือขนาดของตัวชิ้นงานที่เราจะสั่งตัดนะครับ เป็น เอ สาม นะครับ อันนี้ก็คือตัดแบบมี mark นะครับ เปิดนะครับสร้าง mark ลดขนาด mark ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ไม่ควรจะเล็กเกินไปนะครับ มันจะทำให้ อ่าน mark ไม่ได้นะครับ แล้วก็จับชิ้นงานเราโยนมา สมมุติว่าทำโลโก้นี้นะครับ ก็ปรับขนาดนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวปรับขนาดนะครับ นี่ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ กดล็อกก่อนมันจะได้ปรับอีกแถบหนึ่งให้เรานะครับ สมมุติผมจะทำงานกว้าง ห้าเซนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วางชิ้นงานไว้นะครับ จากนั้นก็กำหนดเส้นตัดนะครับ กำหนดเส้นตัดหรือว่าเส้นตัดนั่นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่เคยทำนะครับ ก็อาจจะไปดูในคลิปก่อนหน้าที่เราอธิบายเรื่องโปรแกรมตัดไปนะครับ จากนั้นก็นะครับทำเส้นเฉพาะภายนอกนะครับ ขยายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จากนั้นก็ขยับงานหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าให้เส้นตัดโดนเส้นแดงนี้นะครับ หรือพื้นที่ประมาณนี้ก็ไม่ควรจะนำเข้าไปนะครับ อาจจะวางอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องกรุ๊ป ตัวเส้นตัดกับตัวงานเราก่อนนะครับ กลุ่มนะครับก็คือกรุ๊ปนั่นเองนะครับ วางไว้ประมาณนี้นะครับ อย่าให้เส้นเลยไปที่เส้นแดงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทำซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะวางได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็อาจจะกด copy นะครับ หรือทำซ้ำด้านล่างก็ได้นะครับ เพื่อแบบนี้มา ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็อาจจะได้อีกชุดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ครอบทั้งหมดที่เราจะ copy ลงข้างล่างนะครับ อย่าให้โดนตัวบน แล้วก็ทำซ้ำข้างล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นตัดนะครับ อาจจะเรียงให้มันห่างเส้นแดงข้างๆหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สมมุติเรา ได้แล้ว ได้งานที่จะต้องสั่งตัดแล้วนะครับ ก็คือเราก็ต้องขั้นตอนต่อไปปกติแล้วเราก็ต้องสั่งปริ้นใช่ไหมครับ แล้วกดที่ตัวปริ้นนะครับ เนี่ยกดพิมพ์นะครับ ก็เลือกรุ่นที่เราต้องการสั่งตัดนะครับ ถ้าเป็นเครื่องปริ้นก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่แปลงเช่น ยู วี ขาวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันต้องใช้โปรแกรมเฉพาะในการสั่งเหมือนกัน เครื่องตัดก็ใช้โปรแกรมเฉพาะ ในการตัดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดแปลงไฟล์ไปก่อนนะครับ กด Adobe ตัวนี้เลือก Performance นะครับ ก็คือตั้งค่ามัน ปึ๊บมันก็จะมี Adobe ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราตั้งค่านะครับ ตัว Setting ตัวนี้ปกติก็จะเป็น Standard นะครับ เราก็ เลือกนะครับเป็น High Quality Print นะครับ หรือจะตั้งค่าเองก็กด Edit นะครับ กดแก้ไข มามันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ Resolution ต่อจุดนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย นะครับ ถึง หกร้อย ก็ได้นะอันนี้ผมใช้ประมาณ ห้าร้อย ดีกว่า สามร้อย ก็ได้นะครับ ถ้าทำเยอะไปเดี๋ยวมันจะหนักเครื่องเรานะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตั้ง resolution นะครับ ตั้ง image ตัวนี้นะครับ image ก็ สามร้อย ตัวนี้ก็ถือว่า สวยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ ตั้งในหน้าแรกพอนะครับ ตัวฟอนต์นะครับ เราให้เซฟฟอนต์ออกไปด้วยนะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งตั้งค่าอะไรนะครับ ตั้งหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัว ความละเอียดต่อจุด โทษทีครับความละเอียดต่อตารางนิ้วนั่นเองนะครับ ก็คือประมาณ สามร้อย หกร้อย นะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการให้งานออกมาคมขนาดไหนนะครับ จากนั้นเราก็นะครับ กดโอเคนะครับ อันนี้คือเซฟการตั้งค่านะครับ ถ้าเราต้องการเซฟก็กดเซฟไปนะครับ อันต่อมาก็คือ เราจะเลือกขนาดกระดาษนะครับ เมื่อกี้ที่ตัวโปรแกรมนะครับ เราตั้งเท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องตั้งเท่ากันนะครับ ไม่งั้นจะตัดไม่ได้นะครับ เบี้ยวจะเห็นว่าภาพแสดงตัวอย่างเนี่ยมันเลยขอบไปแล้วนะครับ เราก็ปรับเป็น เอ สาม นะครับ เพราะว่าใน ในตัวโปรแกรมตัดเราตั้งไปเป็น เอ สาม นะครับปึ๊บ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลิกโอเคนะครับ เดี๋ยวตรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับ Print Security นะครับ ตัว Security เราไม่ต้องตั้งนะครับ Frame ไม่ต้องตั้งนะครับ View View อ่ะ ก็ใช้ได้นะครับ ก็กดโอเคปึ๊บ กด Apply นะครับ กด Print ปึ๊บ เขาก็จะให้เรานะครับ เซฟไฟล์นะครับ แล้วก็กดเป็นงานโลโก้ก็ได้นะครับ ตั้งไฟล์เป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นภาษาไทย ถ้าเราจะไปปริ้นกับโปรแกรม RIP นะครับ ที่เป็น เอ้ยไม่ใช่ครับ โทษที ถ้าจะปริ้นกับโปรแกรม RIP นะครับ ก็แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะครับ ที่ไม่มีอักษรพิเศษนะครับ เช่นขีดอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อ่า ก็รอสักครู่นะครับ ถ้าเรา ตั้งความละเอียดเยอะเท่าไหร่นะครับ การ render ตรงนี้ก็ จะช้าขึ้นนะครับ อ่า เราก็จะได้งานมาเป็นแบบนี้แล้ว ครับ เราก็จะได้งานมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะ save mark save อะไรมาให้เราด้วยประมาณนี้นะครับ ภาพก็จะคมชัดเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ย่ออยู่ครับว่าองค์ประกอบของเราถูกต้องไหมนะครับ จากนั้นก็ เปิดโปรแกรม RIP ขึ้นมานะครับ สมมุติเราจะมาปริ้นบน RIP ใช่ไหมครับ อ่า เปิดโปรแกรม RIP ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ Open ตรงนี้ไปหาไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้ก็ได้ หรือจับโยนมาเลยก็ได้นะครับ อ่า โลโก้ เดี๋ยวผมดูก่อนใช่อันนี้ไหมอ่า ใช่นะครับ ใช่แล้วก็จับโยนมาเลย ปึ๊บ นี่ของผมจะมีเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นงานเยอะเลย ถ้าเราต้องการลบออกนะ ไม่ให้หนักเครื่องนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ แล้วกดปิดนะครับ กด yes แต่ถ้าเราต้องการจะไว้ใช้งานต่อนะครับ เราก็อย่าไปปิดเขานะครับ ถ้า โปรแกรมนี้มันจะเซฟอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ error ก็มันก็จะเก็บไว้แบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาดูงานของเรานะครับ ที่ เราจะสั่งตัดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดูที่ layout นะครับ เราเซฟออกมาเมื่อกี้เป็น เอ สาม นะครับ ดังนั้นตัว page size ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเป็น เอ สาม เช่นกันนะครับ ตัว output size ก็คือขนาดของตัวชิ้นงานเราตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แต่อาจจะตั้งให้มันพอดี แต่ว่ามิลครึ่งมิล ศูนย์จุดเจ็ด แค่นี้ก็ ก็คือ สองจุดเก้าเจ็ด ก็คือ เอ สาม อยู่แล้วนะครับ สี่จุดสอง ก็คือความยาวของ เอ สาม นะครับ เกินมานิดๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมีค่าที่มันผิดเพี้ยนขึ้นมานิดๆก็นะครับ ไม่เป็นไร อ่า ก็ได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เราก็ตั้งค่าในการพิมพ์ ในการพิมพ์ของตัวสติกเกอร์นะครับ เราไม่ต้องกลับไฟล์ เพราะว่าเราตัดแล้วเอามาแปะอยู่แล้วนะครับ เราก็ปริ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดดูที่การตั้งค่านะครับ สำหรับถ้าเป็นเครื่อง ยู วี นะครับ ก็แนะนำเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าต้องการคมพิเศษก็เป็นตัว U ตัวนี้นะครับ ก็คือปริ้นทางเดียว งานจะคมมากแต่ก็จะช้ากว่าเดิมเท่าหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการเร็วหน่อยงานไม่ต้องคมมากก็ปริ้นซ้ายฝานะครับ หยดหมึกต้องเป็นขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ เนื่องจากหมึกจะมีความเหนียวและหนืดมากกว่าหมึกทั่วๆไปนะครับ ก็เลือกเป็นโหมดนี้นะครับ ถ้าเราต้องการงานที่หนานะครับ สีเข้มโอเวอร์นิดๆนะครับ ก็จะเป็นโหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเราต้องการงานที่เนียนบางๆเนียนนะครับ ก็แนะนำเป็นตัว สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วต่อมา Color ก็นะครับ ถ้าเป็นสองถ้าเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็แนะนำที่ แปดสิบ นะครับ ปรับแต่งเพิ่มลดเอาตามไฟล์ของเรานะครับ ส่วนขาวก็แล้วแต่เราต้องการให้ลงขนาดไหนเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ สองพันแปดร้อย นะครับ ก็แนะนำเป็นที่ ร้อย ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่ ประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะจืดนะครับ ก็คือค่าความละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ เราต้องปรับความเข้มของ Ink Limit ใหม่นะครับ Brightness ก็คือถ้าเราต้องการความสว่างก็เพิ่มไปเป็นปกติค่า default หรือค่ามาตรฐานก็จะเป็นร้อยหนึ่งนะอันนี้ผมตั้งเป็นร้อยสิบก็คือเน้นสว่างหน่อยนะครับ โปรไฟล์สีนะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้ก็เปิดได้นะครับเรามีโปรไฟล์สีให้นะครับ White Color นะครับ ตรง Color ตัวนี้มันจะมีสีขาวนะครับ ก็คือให้ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ต้องการให้หมึกขาวลงเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับไปสูงสุดได้ประมาณ ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราต้องการปรับมาโหมดขาวเพิ่มเติมอีกก็จะเป็นหน้าสุดท้ายนี้นะครับ คลิกที่ View ไว้นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะโชว์การพิมพ์สีขาวนะครับ ถ้าเราเลือก Gradient ตัวนี้ก็คือมันจะลงบางๆนะครับ อันนี้ร้อยนะ จะเห็นว่าสีขาวตัว View ไว้จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับอ่าอันนี้เราต้องการขาวบางๆนะครับ ก็คือลงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็คืองานจะไม่หนามาก ถ้าเราลงขาวเยอะเท่าไหร่ งานมันจะหนามากนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมครับ ก็คือรูปแบบของสีขาวก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ยิ่งเข้มนะครับ ตัวอย่างยิ่งเข้มก็จะยิ่งลงเยอะนั่นเองนะครับ ไว้ตัวนี้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็ดูสีนะครับดู สีขาวนะครับก็ปรับให้ ตามที่เราต้องการนะครับอันนี้มันก็จะเต็มพื้นที่ของกระดาษเลยนะครับต้องปรับเป็นโหมดพวกนี้แทนนะครับถ้าเราจะพิมพ์เป็นโลโก้นะครับ สมมติผมจะลงแค่นะครับกรุบกริบนะครับก็คือบางๆนะครับจากนั้นเราก็กดสั่งปริ้น นะครับปกติ ตัวหน้าไม่ต้องติ๊กนะครับ ก็คือเราก็ดูว่าความละเอียดที่ต้องการถูกต้องไหมนะครับอื่นๆถูกต้องไหมจากนั้นก็ถ้าเราไม่พิมพ์สีขาวนะครับเราก็กดแค่ตัวนี้หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นศูนย์นะครับช่อง white setting ตัวนี้เป็นศูนย์แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับตรง color นี่เป็นหนึ่งก็คือตัวนี้ก็จะพิมพ์แค่สีนะครับแต่ถ้าเราต้องการพิมพ์สีขาวรองพื้นนะครับเราก็ต้องติ๊กที่ color บวกไว้นะครับเครื่องก็จะพิมพ์ขาวก่อนและ ลงด้วยสีนะครับในการรองพื้นพิมพ์บนสติกเกอร์ใสสติกเกอร์สุญญากาศต่างๆนะครับก็ ใช้ตัวนี้นะครับหรือพิมพ์บนวัสดุสีอื่นๆนะครับเพื่อให้งานเราเด่นก็ต้องกดรองขาวไว้นะครับ อันต่อมาก็คือสมมุติเราจะพิมพ์ที่สติกเกอร์สุญญากาศนะครับหรือสติกเกอร์ใสเพื่อจะดูอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือสั่งให้พิมพ์ สีก่อนและกลบด้วยขาวนะครับก็ต้องติ๊กตัวนี้ก็คือ color first อ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ง่ายๆก็คือให้พิมพ์สีก่อนและกลบด้วยขาวนะครับก็คือเป็นดูอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะครับจากนั้นก็กดพิมพ์ปกตินะครับก็เสร็จแล้วนะครับการแปลงไฟล์ของตัว Seriate นะครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ นะครับกดสั่งพิมพ์นะครับ นะก็จะมีอย่างนี้กดพิมพ์นะครับเลือกเป็น Adobe นะครับจากนั้นกด Performance นะครับ ตั้งค่านะครับ สำคัญก็คือความละเอียดตรงนี้นะครับ ของผม default เป็น สองพันสี่ร้อย เลยนะถ้า สองพันสี่ร้อย จะหนักเครื่องมากนะครับใช้แค่หกร้อยอะไรประมาณนี้ก็ ชัดแล้วนะครับ จากนั้นก็กด นะครับโอเคนะครับมันก็จะเซฟไฟล์ให้มาให้เรานะครับ ก็นะครับนำเทคนิคการใช้งานนะครับเครื่อง Cameo เครื่องตัดยอดนิยมกับโปรแกรมอื่นๆมานะครับติดขัดด้านใดนะครับก็ s fixink นะครับ at แล้วก็ f i n ผิดครับโทษทีจะ at f i x นะครับ i n k นะครับ fixink นะครับก็นะครับสอบถามได้ตลอดนะครับสวัสดีครับ